Yuko Takeuchi ประวัติผลงานและความประทับใจ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ช่องนี้จะนำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับดารานักแสดง ซีรีส์ และภาพยนตร์ของญี่ปุ่นนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากส่วนที่ผมชื่นชอบเป็นหลักนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของดาราญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ก็คือคุณ yuko takeuchi ซึ่งหลายท่านที่เป็นแฟนติดตามมาอย่างยาวนาน อาจจะทราบข่าวกันไปแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาย้อนดูประวัติผลงานและความประทับใจเกี่ยวกับดาราสาวท่านนี้กันครับผม yuko takeuchi นั้นเธอเกิดเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่เมืองอุราวะ จังหวัดไซตามะ ถูกชักชวนให้เข้าวงการหลังจากจบมัธยมต้น จากแมวมองที่ไปพบเข้าตอนเธอมาเที่ยวที่ฮาราจูกุ เธอเริ่มเดบิวต์เข้าวงการละครทางฟูจิทีวีเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในบทที่ไม่เด่นมากนัก ตอนนั้นเธออายุ สิบหก ปี ถือว่าเข้ามาในวงการในช่วงอายุยังน้อยมาก เธอเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นหลังจากเล่นละครภาคเช้าของ เอ็น เอช เค ในเรื่องอาสุกะ ซึ่งเป็นละครตอนเช้านะครับ ที่มีคนดูค่อนข้างเยอะ โดยภาพลักษณ์ที่เป็นคนสดใสร่าเริงและรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ทำให้ชื่อเสียงเธอเริ่มโด่งดังขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนหน้านั้นเธอก็เริ่มเข้าสู่ผลงานของภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในเรื่อง Innocent World หลังจากที่เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว เธอก็มีผลงานทั้งในโลกภาพยนตร์และซีรีส์ญี่ปุ่นมานับไม่ถ้วน ผลงานจากจอแก้วของเธอทั้งหมดนั้นมีจำนวน สามสิบสี่ เรื่อง มูวี่อีก หก เรื่องนะครับ ซึ่งเป็นทีวีมูวี่ ผลงานจอเงินทั้งหมดของเธอ สามสิบ เรื่อง เรามาดูซีรีส์ที่เรตติ้งดีๆของเธอที่ผมจะเอามาให้ดูเป็นบางเรื่องนะครับ เริ่มจากอาสุกะปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ทาง เอ็น เอช เค เป็นซีรีส์ฉายตอนเช้าเกี่ยวกับร้านทำขนม ร้านโนจู ปี สองพันสอง ทางฟูจิทีวี บ้านเราเคยเข้ามาฉายในชื่อเรื่องสูตรรักข้าวห่อไข่ ไพรซ์ สองพันสี่ ทางฟูจิทีวี บ้านเราเข้ามาฉายในเรื่องด้วยรักและศักดิ์ศรี ต่อด้วยบาราโนะไนฮานายะ ปี สองพันแปด อันนี้คือร้านดอกไม้ที่ไร้กุหลาบครับ ดังมาก Flash Forward ปี สองพันเก้า อันนี้ได้เล่นกับชาวต่างชาตินะครับ Strawberry Night ปี สองพันสิบสอง ซานาดะมารุ สองพันสิบหก ทาง เอ็น เอช เค เป็นซีรีส์เรื่องยาว Miss Sherlock ปี สองพันสิบแปด Queen ปี สองพันสิบแปด ทาง ฟูจิทีวี สำหรับภาพยนตร์ดังนี้ครับ ริง หนึ่งเก้าเก้าแปด โยมิกาเอริ ปี สองพันสาม Heaven Bookstore The Light of Love ปี สองพันสี่ Be With You ปี สองพันสี่ Spring Snow ปี สองพันห้า Midnight Eagle ปี สองพันเจ็ด ฮายาบุสะ ปี สองพันสิบเอ็ด Cape Nostalgia ปี สองพันสิบสี่ Creepy ปี สองพันสิบหก The Magnificent Nine ปี สองพันสิบหก The Traveling Cat Chronicle ปี สองพันสิบแปด The Confident Man เจ พี The Movie ปี สองพันสิบเก้า The Long Goodbye ปี สองพันสิบเก้า รวมรางวัลต่างๆที่เธอได้รับขณะอยู่ในอาชีพนักแสดงญี่ปุ่นทั้งหมด ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ปี สิบแปด รางวัล รางวัลใหญ่ๆสำคัญอาทิเช่น ปี สองพันหนึ่ง The Television Drama Academy Award สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมเรื่องกักโคโนะเซนเซ ปี สองพันสอง รางวัล Television Drama Academy Award สาขานักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องรันโนะจู ปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม รางวัลนิคคันสปอร์ตดราม่ากลางปี สาขานักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องรันโนจูเหมือนกัน ปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ รางวัลนิคคันสปอร์ตดราม่ากลางปี สาขานักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องไพร ปี สองพันเจ็ด รางวัลนิคคันสปอร์ตฟิล์มอวอร์ด สาขานักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม จากเรื่องไซคานิอินุ นอกนั้นยังได้รับเข้าเสนอชิงรางวัลในสาขาอีกหลายสาขากว่า สิบสอง รางวัล เรียกได้ว่าตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบ เป็นปีทองของอาชีพของเธอเลยก็ว่าได้ เธอเป็นสาวเปรี้ยวมั่นบุคลิกโดดเด่น เป็นที่รักของแฟนๆ แต่ช่วงปี สองพันสิบ ขึ้นมาเธอห่างหายไปนานพอสมควร เพื่อโฟกัสชีวิตและครอบครัว เป็นที่รู้กันว่าชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นไม่ค่อยดีนัก หลังจากเลิกลากับสามีเก่าชิโดนาคามุระที่มีลูกด้วยกันตอนเล่นหนังเรื่อง Be With You ในช่วงปี สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเเก้า เธอก็กลับมารับงานแสดงอีกครั้งอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานภาพยนตร์ถึง สี่ เรื่องและซีรีส์อีก สี่ เรื่อง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆเป็นอย่างมาก ส่วนตัวผมเองนั้นก็ได้รู้จักและชื่นชอบผลงานของคุณยูโกะ ตั้งแต่สมัยที่ ไอ ที วี นำเข้ามาในยุค ไอ ที วี รุ่งเรือง เธอเป็นผู้หญิงที่ดูเท่มากๆในบทสาวมั่นเรื่อง สูตรรักข้าวห่อไข่ ในบทสาวหวานในเรื่องซูเปอร์สตาร์ถามหารักเธอก็เล่นได้ดีเช่นกัน แล้วก็เรื่องไพรที่เล่นคู่กับทาคุยะคิมุระก็ดูเคมีเข้ากันดี แต่ที่เป็นที่รู้จักทั่วเอเชียก็คือบทคุณแม่ผู้มากับสายฝน ในเรื่อง Be With You บทพยาบาลสาวที่แกล้งเป็นสาวตาบอดในเรื่องร้านดอกไม้ไร้กุหลาบ เธอเล่นประทับใจมากๆครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆที่ได้ชมผลงานของเธอนั้นก็คือนานมากแล้ว ตั้งแต่เรื่อง Cheap Flight แล้วก็ Strawberry Night ก็ดูแทบไม่จบ จนมาทราบข่าวของเธอ ก็ถึงกับอึ้งไปเลย ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สูญเสียของวงการบันเทิงญี่ปุ่นปีหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งนี้ผมทำคลิปนี้ไว้ก็เพื่อแสดงความเสียใจกับคุณ YukoTakeuchi ที่ได้มอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเหล่าแฟนภาพยนตร์และซีรีส์ญี่ปุ่นเสมอมา ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยและขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม